ไหนใครบ้างคะที่อยากให้ชีวิตดีขึ้น แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้นำเอาเทคนิคดีๆจากหนังสือของคุณรอนดาเบิร์นนะคะ หนังสือ The Magic 28 วันมหัศจรรย์ของชีวิตนะคะ ก็ได้อ่านหนังสือนี้ไปนะคะ ในช่วงที่เริ่มต้นในการไลฟ์ใหม่ๆเลย อยากจะเอาสิ่งนี้มาบอกกับทุกคน ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันดีมากเลย เราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มยังไงกับชีวิตนะ คุณจงทำสิ่งนี้ในทุกๆเช้าที่คุณตื่นนอนนะคะ นั่นก็คือการขอบคุณสิ่งดีๆ 10 อย่าง ใครเคยทำบ้าง แน่นอนว่าคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็จะไม่ทำกัน เพราะว่าปกติเราส่วนมากเราตื่นขึ้นมาเราทำอะไรคะ เช็คมือถือใช่ไหม เช็คมือถือดูโน่นดูนี่ แล้วเราเอาจิตของเราเนี่ยไปอยู่กับโลกภายนอกแล้วนะคะ พอมันอยู่กับโลกภายนอกเนี่ย โลกภายในของเรามันไม่ถูกรักษา แต่ถ้าเมื่อไหร่คะเราเอาตัวเองกลับมาอยู่กับตนเองสักพักหนึ่งแล้วก็ลองเขียนขอบคุณสิ่งดีๆนะคะ 10 อย่าง ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณอะไรก็ได้นะคะ ลองทำสิ่งนี้แล้วคุณจะพบความมหัศจรรย์ ชีวิตคุณจะค่อยๆดีขึ้น โอกาสเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนทุกอย่างมันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไป หลังจากขอบคุณเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราอ่านซ้ำอันนี้ก็จะยิ่งดีมากๆเลยนะคะ ลองเอาไปทำกันดู